วันนี้ตื่นเช้ามากเลยนะครับ นั่งรถข้ามเมืองเลยจากตะวันออกมาถึงกรุงเทพฝั่งตะวันตกเฉียงใต้เลยครับที่เขตบางขุนเทียน เป็นเขตเดียวที่ติดทะเลในกรุงเทพมหานครใน50เขตนะครับ ตั้งแต่เช้าก็ไปเยี่ยมตลาดแถวนี้อาหารทะเลน่าทานมากครับมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาและน่าสนใจก็คือมีปูด้วยโอ้ยดีมากๆนะครับ จากนั้นก็ขี่จักรยาน เข้ามานะครับ จนถึง ชายทะเลเลย เส้นทางที่กทม.ทำถือว่าดีนะครับเพียงแต่ว่ายังแคบไปนิดนึง เวลาจะขี่จักรยานสวนไปสวนมาก็ค่อนข้างมีปัญหาหน่อย ไปกลับก็ประมาณ8กิโล ถ้าเกิดอยากจะขี่ออกกำลังกายเนี่ยอยากให้มากันนะครับอากาศดีมาก พอมาถึงที่ ชายทะเลบางขุนเทียนแล้ว สิ่งที่เห็นน่าสนใจนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ จะเห็นมีเขื่อน ป้องกันน้ำทะเล ปัญหาของชายทะเลบางขุนเทียนเนี่ย เหมือนกับปัญหาของกรุงเทพเลยครับก็คือเรื่องน้ำท่วม แต่บางขุนเทียนนี่จะหนักหน่อยเพราะว่าเจอเรื่องน้ำทะเลหนุนด้วยน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ และในอนาคตอย่างที่เรารับทราบทั่วกันอุณหภูมิโลกก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นน้ำทะเลตรงนี้ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสุดท้ายแล้วก็ดันเข้าไปในพื้นที่ ที่เป็นที่ดินนะครับ อยากจะรู้ไหมครับว่า ตอนนี้ ดินกรุงเทพเนี่ยนะครับแถวบางขุนเทียนเนี่ยร่นไปเท่าไหร่แล้ว ชาวบ้านก็บอกว่ามากกว่า2กิโลนะครับ หลักเขตฝั่งนู้น สมุทรสาครฝั่งนี้สมุทรปราการจะเห็นนะฮะในกลางทะเลเลย นั่นหลักเขตครับอยู่กลางทะเลเลยครับ นั่งเรือไปประมาณร่วม2กิโล และ จากการศึกษา พบว่าการที่น้ำทะเลหนุนจะมากขึ้นทุกปีทุกปีแสดงว่าที่ดินของชาวบ้านก็จะถูกถอยล่นไปทุกปีทุกปี นี่ยังไม่พูดถึงน้ำทะเลหนุนนะครับที่สร้างความเสียหายมาก เพราะน้ำทะเลหนุนทะลักเข้ามาที่บ้านเรือนนะครับ ที่ดินทำกินตรงนี้เป็นปัญหาครับ มาทั้งทีก็ต้องมา ให้รู้ซึ้งถึงปัญหา แต่เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมาหนทางแก้ปัญหาด้วย มาดูเขื่อนป้องกัน น้ำทะเลหนุนของกรุงเทพแล้ว แปลกใจมากครับ แปลกใจจริงๆครับเห็นอะไรไหมครับ เห็นไม้ไผ่ ซึ่งไม้ไผ่นี่ไม่ใช่เป็นวัสดุที่จะมาทำเขื่อนที่ป้องกันทะเลได้หรอกครับ เพราะว่า ไม้ไผ่เนี่ยเขาไม่ได้สมบูรณ์แข็งแรง อาจจะมาพอกันคลองกันตลิ่งเล็กๆได้แต่ทะเลแล้วเห็นไหมฮะ ไม้ไผ่เนี่ยกทมมาทำ สักปี2ปีเพลียงก็จะขึ้น แล้วไม้ไผ่เนี่ยเจอทั้งแดดเจอทั้งความชื้นสักพักหนึ่งก็เสื่อมสภาพ พัง น้ำทะเลก็ดันทำให้ไม้ไผ่เนี่ย ไหลเข้าไปถึงพื้นที่ชาวบ้าน เขาก็หงุดหงิดอีกบอกว่าต้องมานั่งเก็บไผ่ของกทมอีก แสดงว่าการป้องกันน้ำทะเลหนุนโดยใช้ ต้นไผ่เนี่ยบอกเลยครับโน ไม่ได้ผลแล้วครับดูสิครับเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ข้างนอกเห็นอะไรไหมครับเสาไฟฟ้า ผมเคยเป็นกรรมการการไฟฟ้านครหลวงครับ เราจะทำ CSR ก็คือบริจาคเสาไฟฟ้าที่เราไม่ใช้แล้วเพราะตอนนี้กทม กำลังจะเอาสายไฟฟ้าลงพื้นดิน สายไฟฟ้าที่โดเดอยู่ก็เลยไม่ได้ใช้งานใช่ไหมครับ จะไปทิ้งก็เปล่าประโยชน์เขาก็มาปัก ทำเป็น เรื่อง CSR นะครับเป็นเรื่องที่ช่วยสังคมปักบริเวณนี้ครับ ถามว่าใช้งานดีไหมคำตอบง่ายๆก็คือดีกว่าต้นไผ่ครับแต่ไม่ใช่ครับ เพราะสักพักหนึ่งก็จะเอียง อย่าลืมนะครับว่าคลื่น แรงนะครับนี่ขนาดอยู่ใน ช่วงที่คลื่นยังไม่ได้ซัดสูงนะครับแต่ถ้าเกิดซัดสูงสักพักก็จะเอียง พอเอียงมาเสาพวกนี้ก็จะพัง นี่เป็นการช่วยเหลือเพียงชั่วคราวเท่านั้น จะทำยังไงครับ หลายๆท่านมีโอกาส ไปต่างประเทศญี่ปุ่นนี่ก็ทำดี ญี่ปุ่นก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุนเหมือนกัน หรืออยู่ในยุโรปก็มีเหมือนกัน มาเลเซียเองก็มีปัญหา นะครับเขาทำยังไงครับเขาไม่ทำอย่างนี้ครับเพราะทำอย่างนี้เอาไปปักเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเอียง ตามสภาพที่คลื่นขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหม นะครับ มันก็จะเอียงไปเอียงมาสุดท้ายก็พัง เขาใช้น้ำหนัก พูดง่ายๆว่าใช้หิน แต่หินเดี๋ยวนี้ คนก็ไม่นิยมเพราะอะไรไหมครับก็ต้องไประเบิดภูเขาเกิดเป็นฝุ่น คนที่เขารักธรรมชาติก็บอกว่าไอ้หินจริงเนี่ยไม่ควรไปทำถือเป็นการทำลายธรรมชาติเพื่อมารักษาธรรมชาติไอ้แบบนี้ก็ไม่นิยมเดี๋ยวนี้เขาเลยทำเป็นหินเทียม โดยการหล่อคอนกรีตนะครับลักษณะเหมือนกับสามขา ลองไป search Google ดูก็ได้นะครับเขียนว่า กำแพงกันคลื่น อันนี้จะเป็นที่นิยมนะครับแล้วจากนั้นเขาก็ยกมาถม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  ข้อดีก็คือมันมีน้ำหนักเยอะ พอมีน้ำหนักเยอะเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องที่ไปกลัวคลื่นอะไรเพราะคลื่นไม่สามารถพัดเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเดๆเหมือนต้นไผ่หรือว่าเป็นเสาไฟฟ้าเดิมเนี่ยโดเดเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยดินมันก็จะค่อยๆหายไป มันก็ค่อยถูกถอนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นคอนกรีตที่มีน้ำหนักสามขาเนี่ย ลงวางลงไปแล้วเนี่ยทับกันไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนั้น และข้อดีก็คือ ทำให้สัตว์น้ำเนี่ยสามารถไหลเข้าออกได้ กุ้งไปวางไข่ได้ ปูเข้าไปได้ การทำประมงชายฝั่งก็ไม่ได้รับผลกระทบ ตรงนี้น่าทำไปอย่างยิ่งเลย นะครับ และปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในการหล่อคอนกรีต ในบริษัทในประเทศไทย สามารถทำได้ไม่ยากเลยครับ เสียดายนะครับ นี่กรุงเทพ ระยะตรงนี้ประมาณ 4.7 กิโล ฟันหลอหมดแล้วครับ ไม่ได้รับการดูแล แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมครับ นอกเหนือจากน้ำทะเลหนุนเข้ามา ทำร้ายชาวบ้านนะครับทำให้ที่ดินของกรุงเทพเนี่ยของชาวบ้านของรัฐเนี่ยขดหายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่น่ากลัวก็คือ เวลาจะปลูกป่าโกงกางนะครับ เด็กๆมาทำ CSR บริษัทมาปลูกป่า ปรากฏว่าโกงกางไม่ขึ้นครับ เพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยซัดมาสุดท้ายแล้วปลูกก็ลอย นี่มีนวัตกรรมใหม่ครับ ลองไปดูสิครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนี้ป่าโกงกาง ปลูกในท่อครับ เห็นไม่เห็นท่อไหมฮะ เพราะแต่ก่อนมาปลูกเท่าไหร่ก็พังไปเท่านั้น แต่วันนี้เขาทำเป็น คล้ายๆเป็นซีเมนต์กระดาษนะครับ ปักลงไป แล้วไปปลูกต้นโกงกางในท่อ พูดง่ายๆก็คือทำให้ ต้นโกงกางนั้นมีฐานรากครับ ไปช่วยทำให้ ลำต้นเขาแข็งแรงขึ้น เวลาเจอคลื่นซัดไปซัดมาเขาไม่ล้ม เวลาเขาโตเขามีรากลึกแล้ว เขาก็อยู่เขาได้ นี่เป็นความพยายามอย่างสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ กำแพงนะครับ กั้นน้ำทะเลหนุนแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้แหละครับ มันก็ประหยัดไปได้ตั้งเยอะ และในอนาคตเราทำ เขื่อนกั้นน้ำทะเลที่เหมือนต่างประเทศที่ญี่ปุ่นเขาทำแล้ว ตรงนี้จะกลับคืนเป็นป่าโกงกางที่สวยงาม ที่ก็ ไม่ถูกซัดเข้าไป ก็จะมีที่ดิน ไม่ใช่คนเคยมีที่ดินหลายไร่ ปัจจุบันเหลือไม่กี่งานนะครับ เนี่ยแหละครับ การแก้ปัญหากรุงเทพ มันแก้ได้โดยหลักวิศวกรรมชัดๆเลยครับ แล้วที่น่าสนใจไม่ใช่หลักวิศวกรรมที่เราคิดขึ้นเอง ในต่างประเทศเจอวิกฤตมากกว่านี้มาแล้วทั้งนั้น เขาก็ประสบความสำเร็จ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำไม่ทำเท่านั้นเอง ผมมั่นใจเลยนะครับว่าการแก้ปัญหาน้ำทะเลหนุนในบางขุนเทียน เรามั่นใจครับ เราทำได้ครับ สวัสดีครับ